สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีนักสะสมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับช่อง ผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล คลิปวิดีโอนี้นะครับ ช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล ก็คัดเจอเหรียญที่ทางช่องของเราเคยขายอยู่เป็นประจำนะครับ สดสดร้อนร้อนๆนะครับ วันนี้เลยได้สองเหรียญ รุ่นเก่าหนึ่งเหรียญและก็รุ่นใหม่หนึ่งเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าชนิดหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก รุ่นเก่า รุ่นใหม่ก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ขายได้ทั้งสองเหรียญนะครับ แต่ราคาก็หลักสิบเอ้ยขออภัยครับ แต่ราคาก็ไม่แพงนะครับ หลักร้อยขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทจนถึงห้าร้อยบาท ก็มาดูกันในคลิปนี้นะครับ ก็มาดูรุ่นเก่าก่อนนะครับ ที่คัดเจอในวันนี้ เหรียญที่แลกมาคัดทั้งหมด ก็จำนวน สองหมื่น บาท เป็นเหรียญหนึ่งบาท หนึ่งหมื่น เหรียญห้า ห้าพัน เหรียญสิบ ห้าพัน เหรียญห้ากับเหรียญสิบไม่เจอแบบไหนเลย ก็มาเจอแบบที่ทางช่องของเราเคยขายอยู่เป็นประจำเนี่ยก็คือชนิดหนึ่งบาท รุ่นเก่านะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็มาดูกันนะครับ แบบไหน เอาไม้นะครับ คีบดีกว่า เพื่อแน่ใจว่า แล้วก็ดูแบบเหรียญอาจจะไม่ดิ้นนะครับ จะไม่เป็นในแนวทางที่ดูไม่ ถูกต้องนะครับ ใช้ไม้คีบนี่ จะเป็นการดูที่ถูกต้องที่สุดนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญพระเศียรเอียง บอกเลยก็ได้นะครับ เหรียญแบบนี้ก็พบเจออยู่เป็นประจำนะครับ ก็สามารถเกิดขึ้นได้ทุกรุ่นทุกปีพศ ก็มาดูกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ ในเมื่อเจอแล้วทางช่องของเรานี่ ก็จะส่งไปขายนะครับ ช่องที่เราขายนะครับ เราก็ไม่บอกไม่ได้นะครับ บอกท่านผู้ชมไม่ได้สำหรับเหรียญนี้แบบนี้นะครับ บอกไม่ได้ก็เราเคยทำคลิปแนะนำให้ท่านผู้ชมใช้ความสามารถของตัวเองแล้วล่ะ ก็บอกไปหลายรอบนะครับ คือการที่แนะนำให้คนอื่น แล้วก็นำเหรียญไปขายในช่องของเขานี่นะครับ อยากได้ราคาแพงๆนะครับ เขาประเมินราคาไม่ถูกใจก็อาจจะมีการไม่เข้าใจในการซื้อขายก็จะทำให้ทางช่องของเขาเสียนะครับ ส่วนเรานะครับ เหรียญแบบนี้เขาเราก็เคยแนบไปให้เขาประเมินราคาให้เป็นประจำนะครับ ก็ไม่ใช่มีหลายช่องนะครับ ก็มีช่องเดียวนะครับ เหรียญนี้เรียกว่าเหรียญพระเศียรเอียง เอียงประมาณนี้นะครับ ราคาก็ยังไม่ทราบว่าเขาจะประเมินให้เท่าไหร่ แต่ก็ที่เคยขายก็เขาประเมินให้หลักร้อยนั่นแหละนะครับ หลักร้อยไม่ต่ำกว่าร้อยนี่แหละนะครับ ถ้าถ้าจำได้นะครับ แต่เหรียญนี้อาจจะไม่ถึงร้อยนะครับ เพราะว่าไม่สวยนะครับ นี่แหละที่เราบอกไม่ได้ คือถ้าเขาประเมินต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะครับ ก็อาจจะไม่พอใจกับเขา คือเราน่ะไม่เป็นไร เราเคยขายนะครับ เราก็เข้าใจราคาที่ทางช่องของเขารับซื้อสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับนะครับ เราก็มาให้ดูกันสำหรับคลิปนี้จบแล้วนี่นะครับ เราก็จะส่งข้อความไปถึงช่องที่เขารับซื้อนะครับ เราก็จะให้ข้อมูลเขาไปนะครับ ก็มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ มาดูอีกเหรียญหนึ่ง เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เหรียญนี้เป็นเหรียญหลักที่ทางช่องของเราเคยขายอยู่เป็นประจำ คัดเจอเมื่อวาน เอ้ยขออภัยครับคัดเจอ วันนี้นะครับคัดเจอวันนี้ สองเหรียญ นะครับก็มาดูกันนะครับ เหรียญนี้นะครับก็จะเป็นพระเศียรตรง นะครับจะเป็นพระเศียรตรง นะครับ เป็นพระเศียรตรง เหรียญนี้ก็มีราคา หลักร้อย ตั้งแต่ ห้าร้อยบาทขึ้นไป นะครับสำหรับเหรียญนี้ ต่ำสุดก็ไม่น่าจะต่ำกว่าห้าร้อยนะครับ พระเศียรตรง ทางช่องของเราเคยขายมาตลอดขายเป็นประจำ เหรียญนี้ก็ต้องขายอีกเหมือนกัน หลังจากทำคลิปวิดีโอเสร็จ เราก็จะส่งไปขายนะครับส่งรูปไป ประเมินราคานะครับ ถ้า เมินราคาแล้วเขาตอบเขาประเมินเสร็จ นะครับเราก็ พอใจในราคาที่เขาประเมิน นะครับ ก็ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยอยู่แล้วล่ะนะครับเราเคยขายเป็นประจำ นะครับก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับสำหรับเหรียญ ที่ เหรียญที่ทางช่อง ของเราคือช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญนี่ นะครับ เหรียญที่เราขายเราแนบไปขาย นะครับขายได้ ขายได้เหรียญละเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับเราก็มาให้ท่านผู้ชมได้ดู สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ นะครับคัดเจอเมื่อไหร่ กี่เหรียญพศไหนรุ่นไหน ก็มาทำคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูเช่นเคย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปวิดีโอต่อไปกับช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล สวัสดีครับ